สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในID หนึ่งนะครับ ID นี้เนี่ยจะได้เปิดการันตีนะ ว่าจะได้อยู่หรือไปนะครับ ID นี้นะ ก็ถ้าออกการันตีธาตุมืดก็คือจบ ถ้าไม่ออกก็คือสยองนะครับ แค่นั้นเอง นี่ก็ได้300โอเค600นะครับ ถ้าผมได้ไอ้เกียร์ดาบอะผมน่าจะไปเปิดเอาไอ้นั่นต่อ โอ้จบแล้ว งี้รู้มือเลย ออกดาวรู้มือเลย <laughs> คือรู้ป่ะ ไอ้แต่ละรอบสมมติว่าผมได้6ดาวรอบไหนก็ช่างอะ ผมเปิดที่เหลือมันจะเกลือหมดละ เดี๋ยวดูนะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อดู เนี่ย มันจะเกลือหมดละคือถ้าสมมติว่า6ดาว collabo นี้ collabo ไหนก็ช่างออกอะ คือเกลือละ ที่เหลือคือเกลือละเนี่ยดูดิเห็นไหม เนี่ยเกลือละ เนี่ย เห็นไหม เฮ้ยคุณที่ถ่ายไม่ผิด ดูจนรู้แล้วอะ ผมขนาดนั้นแล้วอะ คือผมแบบรู้อะ รู้เรื่องอะ ผมรู้แล้วว่ามัน รู้ว่ามัน ยังไงอะ แล้วก็6ดาว 7ดาวลี โหเทียบกับไอดีที่แล้วไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวดูนะ นี่เปิดถึง 3,000 แล้วนะครับ ได้มา ปืน2 ไอ้นี่2 8ดาวไม่ได้สักชิ้นนะ ไอดีนี้นี่คือเน่ามากนะครับ ผมก็คงไม่เล่นต่อนะ เดี๋ยวไปเปิดเล่นดีกว่าตั๋วมีตั๋วด้วย ไหนก็มาละ ไปเปิดเล่นหน่อย หรือว่าผมแจกดี ไม่เอาอ่ะ ไม่เป็นไร ผมว่าไปรีเองดีกว่านะ ทีนี้ก็ได้มาปล่อยเซอร์ดูตามที่ผม แนะนำไปได้เลย เขาเรียกว่าไงนะ ตามที่ผมแบบว่าทำมาในคลิปก่อนๆได้เลยว่ากว่าจะได้ ID แบบ ID ที่ผมได้ทุกวันนี้ที่มี8ดาวช่องกลาง2แล้วก็ช่องหน้าโอเคโอเคอ่ะ คือมันไม่ได้รีเกิดจากการรีแค่แบบว่าไม่กี่รอบอย่างเงี้ย มันเกิดจากการรีที่แบบว่า รีเยอะอะ คือถ้าใครที่ดูตั้งแต่ EP แรกก็จะเห็นเลยว่าผมแบบ รีเยอะมาก เยอะมากจริงๆ กว่ามันจะมาแบบว่าเป็น ID จนถึงทุกวันนี้ได้ไม่ใช่รีบว่าเอ้ยสร้างรอบเดียวได้เลยอย่างเงี้ยถ้าคุณคิดว่าสร้างรอบเดียวได้เลยคุณก็คิดผิดแล้วนะครับเนี่ยเกียวกะมาอีกนะ ถามว่ามาทำไมนะครับในเมื่อเราไม่ได้นะ เอามาใส่ไว้ดูเท่แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ไม่ได้ดีใจอะไรนะเพราะว่าสุดท้ายผมก็ไม่ได้เล่นไอดีเนี่ย มันได้แค่เนี้ยมูลค่ามันแค่เนี้ย ผมไปเล่นอีกไอดีหนึ่งดีกว่า ไอดีนี้ก็ไม่น่าปล่อยเซอร์แล้วแหละมาเล่นไอดีนี้ดีกว่านะครับ ไอดีนี้ที่เรารัก เพราะว่ามันก็รักเราดูมันให้ นี่ดูเทียบกับไอดีที่แล้วนะไอดีที่แล้วนี่คือ มีดาบอันที่2กับปืน2แล้วดูไอดีนี้มีดาบ3ปืน1แล้วมี นี่ที่คาดผมอีกแถมมีรองเท้าอีกโอ้โห คนละเรื่องอ่ะ ไอดีเมื่อกี้กับไอดีนี้นี่คนละเรื่องอ่ะ นึกว่าอยู่คนละโลกอ่ะ แต่ผมก็คงไม่เปิดนะตัวเนี้ยผมไม่ได้มีอัปเกรดธาตุไฟด้วยเอามาก็ ใส่แบบเกียร์ฟรีใส่เอามาทำไมอ่ะใส่แบบโดนแน่นอนแล้วก็ช่องกลางก็ ใส่กากๆอย่างเงี้ยอาจจะเอาธาตุมืดใส่ให้ได้อยู่แหละ แต่มันก็ไม่ได้เวอร์อ่ะผมมองว่าตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ คิดว่า ไปเปิดตัวอื่นดีกว่า นะครับ เนี่ยได้แค่ตัวเทพตัวนี้มาก็พอละ ได้ใช้ยาวๆขาดอีกแค่4ตัวเองนะ ไอ้นี่หอคอย เฮ้ยผมยังไม่ได้ไต่เลย ไต่สักหน่อย เดี๋ยวไป PVP นะ PVP นี้ ผมเหลือขนนกเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยต้องพยายามเล่นนะทุกคน เพราะว่ามันได้เยอะนะหอคอยอ่ะของอ่ะตั๋วอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เก็บตั๋วยาวแล้วนะรอยเปิดตัวที่มันเก่งๆดีกว่า รอเปิดบอสมืดอ่ะถ้าได้บอสมืดมาก็สยอง แล้วก็พี่ผมน่าจะไปเก็บรอเปิดธาตุแสงสมมุตินะถ้าสมมุติว่าคิดในแง่บวกแล้วกัน ว่าผมอ่ะ ไปเปิดรอบแสงแล้วมันได้แสงมาอีกสมมุตินะ แล้วผมก็ได้7ดาวที่มันเป็น เฮ้ย ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เอาแค่ ตอนนี้ไอดีผมมันขาดแค่ อัปเกรดธาตุของ ธาตุไม้ธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงเนาะขาดอีก3ถ้าสมมติผมได้โดนแสงอ่ะขอแค่โดนแสงอีกอันนึงผมว่าที่เหลือหาง่ายละ ค่อยไปเปิดรอบ ไอ้โดนแน่นอน8ดาวผมว่าไอ้ช่องท้ายอ่ะจะออกง่าย ไอ้ช่องท้าย7ดาวออกง่ายใช่ไหม มันก็สามารถเอาอัปเกรดธาตุได้ง่ายๆไง ก็ต้องดูด้วยว่าอัปเกรดธาตุของธาตุอะไรสมมุติว่ารอบที่แล้วใช่ไหม เป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำ7ดาวใช่ไหมล่ะ ของรอบ ไมกี้อ่ะ ก็ผมว่าถ้าเก็บเปิดนะ รอไปเปิดรอบของ คริสต์มาสก็ดี เพราะว่ามันน่าจะมีอัปเกรดธาตุแสงมา เพราะว่านี้รอบเกรดธาตุมืดไปแล้วไง รอบต่อไปน่าจะเป็นอัปเกรดธาตุแสงมา ก็ต้องมารอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะมาแหละ เพราะว่ามันทำมาแล้วอ่ะ พอมันทำมาใช่ไหม มันเป็นแสงเว้นแล้วก็มืด แล้วก็เว้นแสงแล้วก็มืด มันก็สลับแสงมืดคนละบัว ผมว่านะ มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า ในอนาคตอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนละ เพราะว่ามันทำมาแล้วอ่ะ มันทำมา2รอบ รอบแรกเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนได้ว่าแบบ เอ้ย เกียร์วิ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามันมาขนาดนี้แล้วไม่น่าเปลี่ยนละ โหเราขีปนาวุธหมดเลยว่ะ โอ้โห กดไม่ทันด้วยโดนขีปนาวุธ แพ้อย่างไว อะไรครับเนี่ย ผมเนี่ย เดี๋ยวเก็บเพชรน่าจะไปถึงได้อยู่ เฮ้ย ผมจะอัพดิ ผมก็ไม่ได้อัพอันนี้เลย เอาไหวพริบไปก่อนเลย ได้ใช้แน่นอนไหวพริบ พลังชีวิต Ranger แร่ไม่ค่อยขาดแล้วตอนนี้ทุกคน ว่าที่ขาดน่าจะเป็นพลังชีวิตอะโดนขีปนาวุธยิงเมื่อกี้ สยองอะดิ โดนขีปนาวุธยิง เดี๋ยวค่อยมาตี PVP ต่อแล้วกัน โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมไปดูแป๊บ อันนี้ผมเปิดไป โอ้ เก็บไว้ดีกว่า พอละพอละ ขนนกผมก็ค่อนข้างขาดแคลนนะ เดี๋ยวอัปเดต PP 100ดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ว่าผม P 100แบบว่าไอดีเนี่ย P 100หลายตัวนะ ถ้าสมมุติว่าใครคนที่ ได้ไอดีที่ถูกใจแล้วอะรีจนได้ที่แบบผมแล้วอะ สมมตินะ ผมก็แค่ เก็บแล้วครับ ตอนนี้ก็คือการเก็บละ สมมติคุณเปิด 3,000 แล้วอะ คุณก็เก็บ ไปรอบหน้า ถ้ารอบหน้าคุณยังไม่ถึง 3,000 คุณก็ไม่จำเป็นต้องรีบเปิดก็ได้ คุณรอไปเปิดอีกรอบหนึ่งอะ รอบหน้านู้นหรือว่ารอบหน้าหน้านู้นก็ได้ครับ ถ้าคุณไม่รีบนะ คุณก็รอเก็บตัวมีเท่าไหร่เนี่ย ไอดีนี้มี 21ตัวจะได้ตั้งไหนอีก 15 ได้ 15 แล้วก็มีหอคอยอีก ผมว่า ถ้าเสร็จสิ้นน่ะ ผมว่าน่าจะได้เยอะอยู่ น่าจะได้ประมาณ100อยู่เดือนเนี้ย ก็ทำพีมี100ผมก็ได้นี่ได้3ตัวละ ส่วนนี้ก็ ที่ยังทำไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้อัพนะไม่มีของอัพให้นะครับ เนี่ยของมันหมดจริงๆนะ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นไอเดียใหม่แนะนำว่าก็ฟาร์มเหมาเลยอันเนี้ยเหมาหมดเลยด่านไอ้กะโหลกหินอมตะเหมาครับ ด่านลูกบาศก์เวทมนต์ก็เหมาขนนกมาเลยหมดนะ แล้วก็ด่านทาน้ำแข็งก็เหมาหมดทุกด่านเลยครับแล้วก็ ด่านไอ้ธาตุเนี่ยไอ้ด่านไอ้โคลาโบเนี่ยก็เหมาหมดเลยครับ ให้นำไอดีใหม่ๆนะก็ แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนี้ผมขอตัวไปปั้นต่อก่อนแล้วกัน แต่นี้ก็น่าโยกเกียร์นะแต่นี้เป็นอะไรอะถ้าใช้ใส่ครั้งก็ได้นะดาวินชีก๊อป2รอบอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะแต่อย่างนี้ก่อนก็ได้ไม่ต้องโยก แต่รอให้ตัว AD มาก่อน ตอนนี้ก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนฝึกทนใช้ไป แต่เราได้ตัว AD มาแล้วค่อย จะได้อะตัวชนแบบกากเกินนะ อันนี้เป็นธาตุไหมผมไม่ใช่ธาตุด้วยอะ ถ้าเป็นธาตุเนี่ยผมเอามาใช้อยู่ เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าไอดีใหม่ๆอ่ะ มันหายากครับ มันต้องผลิตแล้วซึ่งเราของวัตถุดิบในการผลิตมันน้อย นะครับตอนนี้เอาไว้เผื่อเล่นด่านยากไม่มีอะไรนะไปแลกมา ใครยากไปผมก็ได้นะ คือไปแลกไอตัวโคนี่มาเพื่อไปเล่นด่านยากอะไรดีใหม่ๆอย่างเงี้ย โหนี่ผมมีเยอะมากเลยนะกบแดง ประมาณนี้เลยดีนี้ประมาณนี้เลย ผมไปดูสิ อันนี้ต้องกบม่วงน่าต้องแลกอยู่แล้วแหละ แต่ว่ารออัพห้องทดลองได้เต็มๆก่อนแล้วกันแล้วผมค่อยทำโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะเป็นกำลังใจให้ผมในการมาสตรีมแล้วก็ในการในคลิปต่อๆไปนะครับไปแล้วสวัสดีครับ